UBG ได้มีการอัปเดตสไตล์ Legendary ใหม่อย่าง Iron Fist หรือหมัดเหล็กกล้าเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ของคาโมงาวะประธานของเรานั่นเอง รวมไปถึงการปรับ balance patch ใหญ่แบบเบิ่มๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีสไตล์ไหนที่โดน buff โดน nerf กันบ้าง โดยผมจะมัดรวมในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะครับ Iron Fist เป็นสไตล์ Legendary ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ จุดเด่นของสไตล์นี้คือ ulti ที่แรงแบบโคตรๆนะครับ เรียกได้ว่าแรงที่สุดแล้วก็ว่าได้ เลือดคู่ต่อสู้เหลือประมาณ 70%นี่คือบอกได้เลยว่าหมดหลอดนะครับ ข้อดีของ Iron Fist ก็คือระยะ dash ดีนะครับ กัดค่อนข้างแข็ง M2 ต่อยแล้วทำให้คู่ต่อสู้ติด slow ด้วยนะครับ ข้อเสียของ Iron Fist นะครับก็คือทุกครั้งที่ใช้หมัด M2 เนี่ยมันจะตัดเลือดของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับรวมไปถึงถ้าเราใช้ ulti นะครับเลือดที่เรามีทั้งหมดนะครับก็จะถูกตัดไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเลือดเราหมดเนี่ยเราจะยังไม่ down ทันทีนะครับจะต้องรออีกฝั่งโจมตีโดนก่อนถึงจะ down อย่างสุดท้ายคือเกจหลอด ulti ที่ขึ้นช้าแบบมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง Iron Fist นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเต็ม 10 ผมให้ 9 เต็ม 10 เลย เพราะผมชอบท่า ulti มันเท่แล้วก็แรงดีครับ <laughs> แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะมันค่อนข้างเล่นยากพอสมควร ส่วน ulti ผมแนะนำว่าให้ใช้ยกสุดท้ายน่าจะดีกว่านะครับต่อไปจะเป็นในเรื่องของการปรับ balance ของสไตล์ต่างๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าสไตล์ไหนโดนบ้างนะครับ Ghost นะครับโดน nerf นะครับปรับให้หมัดแยบช้าลงนะครับความเร็วตอนนี้เทียบเท่าพอๆกับสไตล์ Halo เลยนะครับปรับให้ไฮไลท์ M2 เล็กลงนะครับเอาจริงเท่าที่ผมเจอมานี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับสำหรับไฮไลท์ M2 เนี่ยโดยรวมถือว่าไวอยู่แค่ปรับ balance ให้ดูน่าเล่นมากขึ้นนะครับ Slugger โดน nerf อีกแล้วนะครับรอบนี้ต้องบอกว่ายับยิ่งกว่าเสื้อผ้าอีกนะครับลด damage M1 ลง M1 และ M2 ไม่สามารถเจาะเกราะได้นะครับเรียกได้ว่าเจาะแทบไม่เข้าเลย คุณสามารถยืนแทงหมัด M2 Slugger ได้ประมาณ 2-3 รอบนะครับ Hitman นะครับมีการ nerf นะครับในเรื่องของลดความเสียหายโดยรวมเล็กน้อยนะครับ Hawk ถูก buff ในเรื่องการ dash แอนหลังนะครับบล็อกหรือการ์ดที่ถึกขึ้นเล็กน้อยนะครับเพิ่ม damage M1 เล็กน้อย Halo ถูก buff นะครับในเรื่องของความเสียหายที่ได้รับน้อยลงเมื่อโดนเคาน์เตอร์นะครับการ์ดจะหนาขึ้นเล็กน้อย และลดการใช้ stamina M1 ให้น้อยลงนะครับคิมูระนะครับถูก buff นะครับผม passive ที่ติด slow เนี่ยถูกปรับใหม่ทั้งหมดนะครับฟูฟนะครับถูก buff นะครับ White Fang ถูกปรับให้เร็วขึ้นและลดอาการ end lag ด้วยนะครับ Trickster ถูก buff นะครับผมต้องเรียกได้ว่าน่าจะโกงกว่าเมื่อก่อนนะครับ buff ในเรื่องของ Anti Frog Punch นะครับ M2 นะครับถูกเพิ่ม damage และถูกเพิ่มความเร็วนะครับการ์ดของ Trickster เนี่ยจะหนาขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหากผมแปลผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ